ครับ สวัสดีครับ เปรมครับณัฐ พูลขำครับ ผู้เข้าประกวดอายุ สี่สิบสาม หรือเรียกว่า Daddy เปรมครับผม
อืม
ครับ
คิดอย่างไรบ้างกับบางคนที่บอกว่าปีนี้น่าจะหาความสดใหม่มากกว่าคนประสบการณ์เรามองอย่างไรครับ
อืม แต่อยากจะบอกว่าถ้าประสบการณ์ทางด้านเวทีผมไม่มีนะ แต่ประสบการณ์ทางด้านชีวิตผมเต็มเปี่ยม ส่วนความใหม่ของผมเนี่ยที่นี่เป็นเวทีแรก เพราะว่าต้องบอกว่าเวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีที่ผมรู้สึกว่าถ้าผมจะมาสักครั้งสำหรับคนอายุ สี่สิบสาม ที่เรามีความพร้อมขนาดเนี้ยต้องเวที เอ็ม ไอ เท่านั้นครับ
อืมหลังจากที่เจอผู้เข้าประกวดครบทั้งห้าสิบเจ็ดคนแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง
อืมจริงๆเคยคิดตระหนักนิดหน่อยว่าเออเราจะสู้น้องๆได้หรือเปล่า แต่พอมาเจอเห็นว่าทุกคนอ่ะมีแต่พลังที่แบบตั้งใจและความมุ่งมั่นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันเนี่ยผมไม่ได้มองตรงนั้นเลย เห็นแต่ energy ดีๆ แล้วก็บรรยากาศที่ดูเป็นครอบครัวของ เอ็ม ไอ มากๆครับ
ถ้าสมมติเข้าไปแล้วกรรมการบอกว่าเราดูมีความมั่นใจมากเกินไปเราจะตอบกรรมการว่าอย่างไร
คือต้องบอกว่าการที่เลือกเวทีเนี่ยเพราะเรามั่นใจกับ เอ็ม ไอ
เออ
เพราะฉะนั้นจุดที่เรามาเนี่ยมันต้องเริ่มต้นด้วยความมั่นใจแน่นอนครับ
อ่าโอเคถ้าอยากบอกอยากพูดกับกรรมการประโยคนึงจะพูดว่าอะไรครับ
อืม อยากจะบอกกรรมการว่าขอขอบคุณมากๆนะครับ ปีนี้ที่เปิดโอกาสให้คนอายุ สี่สิบ เนี่ยสามารถเข้ามาประกวดได้นะครับ ในช่วงวัยที่ผม สิบแปด ยี่สิบ ถึง สามสิบ แบบน้องๆเนี่ยเป็นช่วงที่ผมไปตั้งตัวสร้างอาชีพต่างๆจนเราประสบความสำเร็จ วันหนึ่งเรามาย้อนกลับมาดูว่าเฮ้ยเราควรอยากประกวดแบบนี้แต่มันไม่มีโอกาสเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอขอบคุณเวทีนี้มากๆที่เปิดโอกาส และวันนี้ผมมาแล้ว และผมจะตั้งใจทำให้มันดี ขอบคุณมากครับ
ถ้าจะพูดถึงผู้เข้าประกวดสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนจากทีมเดียวกันเราจะพูดถึงใครเรื่องอะไร
อืมคือจริงๆอยากจะพูดถึงวอร์มครับผมเพราะวอร์มเนี่ยเขาจริงๆเราสนิทกันมาก เพราะว่าเราทำธุรกิจด้วยกันแล้วเป็นน้องที่รู้จักกันมานานมากเป็นสิบปี น้องเนี่ยเป็นคนที่ เวลาจะทำอะไรมันโคตรตั้งใจอ่ะมันโคตรใส่ใจแล้วมันโคตรทุ่มเทเนี่ยแล้วโดยเฉพาะเวทีเนี่ยเห็นความทุ่มเทและเห็นความตั้งใจของน้องมากๆ แล้วก็น้องพัฒนาบุคลิกภาพ น้องออกกำลังกายเต็มที่น้องจัดตารางตัวเองดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีการบริหารจัดการตัวเองได้ดี มักจะทำงานกับกองได้ดีครับ
โอเคสุดท้ายขอกำลังใจและฝากช่องทางการติดตามค่ะ
ครับผม ครับผมยืนเรียงกันเนี่ยอาจจะเห็นว่าเป็นเด็กๆนะครับ แต่ถ้าลองสัมผัสเนี่ย mindset ของ Daddy ไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมสุดท้ายอยากฝากครับผม ไอ จี ครับ P A M E Z ครับ Pamez ครับ แล้วก็ด้อมนะครับ Daddy Pem and My Sugary ครับ